โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านนาตาดนาโปร่งมอบเสื้อกันหนาวให้กับสมาชิกและราษฎรที่ยากไร้ในเขตพื้นที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาพันเอกชูชาติ นนทบุตร ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 มอบหมายให้พันตรีอุทิศถนอมภักดีหัวหน้าชุดปฏิบัติการโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านนาตาดนาโปร่งร่วมกับคุณจันทการสวัสดีมวลชนผู้มีจิตศรัทธาผู้นำชุมชนและส่วนราชการในพื้นที่ออกพบปะเยี่ยมเยือนให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรอบบริเวณพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านนาโปร่งตำบลบะยาวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโดยได้ร่วมกันมอบเสื้อกันหนาวให้กับสมาชิกโครงการและราษฎรคนชราผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้จำนวน100ตัวซึ่งในโอกาสนี้ได้เดินทางเข้าพบปะและมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับผู้พิการผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จำนวน3รายทั้งนี้เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวและเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจและดีใจเป็นอย่างมากพร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณทหารที่ได้เข้ามามอบผ้าห่มกันหนาวและเครื่องสิ่งของอุปโภคบริโภคให้ในครั้งนี้
โครงการอันนี้เป็นน้ำของ เงี้ยหูอยู่จะได้พ้นเกียรติ ผู้เดิมมาละ เพิ่นเคยมา ใส่ตอนเวลาไปหาหมอ
ดูแลแม่ดูแลน้องอีก ลูกคือกัน
อันนั้นก็เป็นผู้ลูกคือกันนั่นว่า